ถอดออกนี่ใส่ไว้ให้มันติดหนูต้องใส่ถุงเท้าไว้ให้มันติดเท้าใช่ไหม หนูอย่าเพิ่งถอด ยายบีถอดให้ ใส่ไว้เลย เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เพชร น้องเพชร เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ สาวงาม ผู้สาวงามมาไหนเนาะเนาะ โอ้ย โอ้ยนี่ชีวิตชีวะเราดิ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ยเด็กกับป่าคนนี้เลยค่ะ คนนี้เป็นไง นี่เป็นไง โอ้ย คนนี้ตอบสนองอยู่หน่อยนึง ไอ้ตัวจริงๆไอ้ตัวจริงๆไอ้ตัวจริงๆไอ้ตัวโอ้ย โอ้ยคน อ่ะคน อ่ะคน ใส่ไว้นะคะถุงเท้าอย่าถอดนะคะ หนูต้องใส่ไว้ตลอดหนูเดินออกข้างนอกหนูก็เดินออกไปเลย โอเคไหมคะ หนูไม่ต้องถอด เข้าใจไหมคะ มดกัดตรงไหน มดส้มกัดเฉยๆมดส้มไม่เป็นไรหรอกมดส้มอ่ะ มันไม่ใช่มดแดงมดไฟมันไม่ใช่มดอันนั้นน่ะ ทีหลังหนูไปหนูก็เดินข้ามสิลูก ข้ามจุ้มไปเลยนะหนูไม่ต้องไปเหยียบนะเข้าใจไหม โต๊ะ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  โต๊ะ เอ้า รักกัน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  นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แค่มอง ตัวเมียพือปีกพับพับ ตัวเมียพือปีกพับพับ ตัวผู้ขยับ จุกกูจุกกู ทีนี้เขาคนนี้เขาไม่เล่นด้วยไงแต่คนนี้เขาเล่นคนนี้เขาไม่ชอบเล่น ไหนรักกันไหมลูกรักกันหน่อยรักกันรักกันหน่อยรักกันน้องเพชรน้องเพชรรักกันหน่อยเพชรจ๋า โอ้ย จุ๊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  รักกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อยจุ๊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 